ณเมืองแคลิฟอร์เนียเออว่าทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเออจำมันมีผู้คนมากมายที่เขายังไม่รู้ว่าอันตรายมันอยู่อีกแค่ไม่กี่กิโลเมตร
ไม่อะมันไม่กี่เมตรมากกว่า
นั่นก็คือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อย่อว่า M U T O
ช่วยด้วย
เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเฮ้ยนั่นมันมีอ้าว โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น จอกไงไม่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จอร์ดมึงหนีแล้วเออนั่นแหละเออ แล้วมันตัวอะไรวะน่ะ ไม่ต้องห่วงทางกองพักส่งรถถังมาแล้วยิงยิงยิงอย่างนั้นเลยทำลายบ้านเมืองกันเข้าไปเออทำไมรถถังก็ไม่เตือนวะเนี่ย
โอ้ติดในตัดแล้วไม่ใช่เหรออ๋อไอ้ห่าแม่งติดศพป่าเอ้ยอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยเอาออกเลยดี
เฮ้ยรถถังมึงต้องบิดตัวอย่างนั้นแหละโอ้โหรถถังอะไรแม่งใหญ่กว่าสะพานสะพานโกลเด้นเกตอีกนั่นเลยเดินมาไอ้ไอ้บางอ้าวเฮ้ยสะพานตก สะพานตก โอ้รถถังแม่งอันโคตรใหญ่เลยไม่ใช่อันดีแม่งโอ้โห ฆ่ามันยิงมันนั่นแหละมูโตะอุ้ยมันมาแล้วมันกำลังมาแล้วเฮ้ยยิงยิงมันอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฆ่ามันอย่าโอ้โหมันกลางปีกทีนี้ลมโคตรแรงเลยต้นไม้นี่ปีอ้าวอ๋อมันมาแล้ว ไม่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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำอะไรรถถังกูเออไม่มันมีรถถังมากกว่านี้ไหมมันก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยโอ้โห รถถังกูไปแล้วเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยนั่นมันมูโตตัวเมียนี่หว่ามามันมาอีกแล้วอ้าว ฉันโดนตึกครับตะกี้เออวิ่งวิ่งเดินเอ้ากูเดินไปไม่ได้ปะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวเอ้าทำไมตัวกูจมดินแกอะไรวะ
อ๋อกูเห็นใต้แมปเลย
ช่วยด้วยกูเดินไม่ได้อะไรวะเนี่ยเอากูเดินทางนี้ก็ได้วะ แต่กูเดินออกมาจากทางนี้ไม่ได้อ่ะ เอือช่างมันเถอะ
พวกเรายิงเข้าไปยิงเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตาย
เออเมียจ๋าฉันเอาอาหารมาให้แล้วนะโอ้ดีเลยมาผัวเฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นมันเอาละเราส่งอาหารมาแทนเรายิงมันยิงยิงอ่า
มันตายหมดเลย
ด้านนี้เป็นไงมั่งเออยิงยิงมันเออไอตัวผู้เนี่ยมันฆ่าง่ายภาคพื้นที่อ้าวอ้าวยิงโดนกู ไอ้เหี้ยยิงทีตึกไม่ถล่มเลยเออไอตัวผู้เนี่ยมันก็โดนแก๊สพิษน้ำตาเดี๋ยวตามันก็จะกลายเป็นสีแดงมันสีแดงแล้วเออ มันปีกอ่ะ
เพราะว่าไงดีมันบ้าคลั่งมากไอตัวนี้ระวัง
เราบินมาเลยบินมากันละ
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
มึงมึงดูตัวเรื่องไง
อ่าไม่กูจะไม่โดนเหยียบช่วยด้วยเออกูโดนเหยียบตาย
เฮ้ยกูกลับมาใหม่แล้วว้าว
ก็เดินหมดเลยแม่งอลังการ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงนี้เสียงนี้มันคุ้นๆอย่าบอกว่านั่นมันก็อดซิลล่าเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูจะโดนฆ่าตายแล้ววะ ยิงยิงกูคือทหารผู้เหลือรอด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยสู้กันมันเลยนะไม่ดูกูด้วยเออเอาระเบิดอะไรมาเลยเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอย่างนั้นแหละเออ ว้าวก็ซิล่าชนะไปเฮ้ยสองหนึ่งก็ไหวว่ะโดยไม่ต้องมีใครช่วยว้าว เออกระเด็นหาหมดเลยตัวเลยบอสท่าน้ำมันมอท่าโอ้โหมันยิงลำแสงได้ด้วยอ้าวไม่ใช่แสงสีฟ้ามันคือแสงสีเหลืองระวังให้ดีนะทุกคนอ่ะ มุโตบอก มาดิมอท่าเหรอแน่เหรอก็ถามว่าทำไมไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เหรอเออขี้เกียจใส่แล้วเว้ย เอาเสียงปกติของเกมมาหน่อยแล้วกันนะเออตอนนี้มูโตตัวผู้ตายไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับเออเหลือแค่ตัวเมียแต่ผมว่าอีกนานแน่เลยเพราะว่าตัวเมียเรื่องมันเยอะเออก็ว่าพอแค่นี้แล้วกันนะไปดูในเกมกันเลย Welcome back to Animal Revolt Battle Simulator หรือเกม arbs กันอีกแล้วนะครับนะเออซึ่งวันนี้เราไม่ได้ใส่กล้องอะไรมากมายนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเออสี่พลังเออไม่ใช่สามพลังคนไกลสิก็จะมีมอท่ามูโตนะครับนะเออมอท่ากับมูโตเนี่ยซึ่งพี่คอยก็เพิ่งเล่นไปเพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นเออตามมันซึ่งมันมีตัวตัวตัวผู้ด้วยเออซึ่งมันมีระเบิดเต็มไปหมดเลยมันก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรว่าเปิดตัวเท่ๆมั้งแล้วก็มูโตตัวเมียนะครับมาดูกันว่าสามตัวนี้มันจะเป็นไงไปลุยกันเลยมาเริ่มกันที่ตัวแม่ก็คือมูโตตัวเมียนั่นเองก็หรือว่า female มูโตนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหคนสร้างนี่เก็บรายละเอียดต้องถามมันโกสล็อกนะครับ เท่ไปหมดเลยซึ่งโอ้ย <laughs> ซึ่งผมไม่ได้รีวิวยังไม่ได้รีวิวเลยก็อีกนานแหละเออเดี๋ยวก็เอามาเล่นมูโตไปก่อนซึ่งบอกเลยว่า tentacle มันโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเอออะไรมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยไอ tentacle ตรงนี้มันก็คือไอหนามอันนี้เลยนะครับแค่เอาเกาะดำๆมาโปะโปะโปะนะครับนะเออซึ่งดูสิครับมันมีหนามเต็มไปหมดเลยโคตรเท่คิดได้ไงวะเนี่ยไอคนสร้างซึ่งคนสร้างก็คือคนเดียวกันกับที่สร้างก็อดซิลล่ากับคิงคองอะไรพวกนั้นนะครับเออผมดูชื่อมาแล้วมันชื่ออะไรสักอย่างแหละลืม โอ้แล้วมันก็มีไข่ด้วยนะครับโอ้โหมันเป็นลูกกระตายแล้วแต่เขาสมมุติว่าเป็นไข่แล้วกันนะสำหรับมูโตตัวเมียบอกเลยว่าโคตรหืม คิดอย่างไรครับโอ้ซึ่งข้างในมันก็เป็นตัวทีเล็กไม่ก็ตัวจระเข้เป็นตัวทีเล็กไหมเออมันต้องอย่างเงี้ยแต่หัวมันเป็นหัวของจระเข้นะเอาโปะโปะโปะแล้วก็ใส่ตาไปแบบนี้นะครับนะเออสำหรับเลือดก็คือพื้นฐานของพวก Monster World ก็คือเป็นแสนนะครับนะเออเลือดมันยิ่งหกแสนเลยทีเดียวถือว่าโคตรเยอะเหมือนกันนะครับประมาณก็ซิล่าเลยมาลองทดสอบ damage กันดีกว่านะผมมีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นนะมาดูว่ามันจะแรงขนาดไหนเออเวลามันวิ่งมันก็ใช้เท้าของโกซาล็อกวิ่งนะครับนะไอ tentacle ตรงหน้ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ้ามันโจมตีกูแล้วเออมันวิ่งช้านะครับนะมันก็ไม่ได้วิ่งช้าหรอกแต่มันแบบเก้งกลางเออมาดิเออโดนแทงแล้วเอายังไม่โดนนี่หว่าโอ้ยสงสัยมันต้องเจอกับพวก unit ตัวใหญ่เจอ unit ตัวเล็กคนโอ้อ้าอ้าอ้าเออตายเลยนะครับนะเออแต่เลือดสามหมื่นมันก็ตายไปอย่างนี้แหละ เอาแล้วครับคราวนี้ผมเลือดสามแสนเลยนะครับก็ประมาณเอ่อ MonsterVerse บางๆทั่วไปเออตายแล้วเออกูโดนแทงเออสามแสนนี่คือเป็นเป็นหลักของ MonsterVerse นะก็คือเลือดแสน up อะประมาณสี่แสน up อะแต่นี้สามแสนไปก่อนนะซึ่งมันก็ไม่ได้ตีแรงอะไรมากนะครับนะเออดูดิมันก็ไม่ได้ตีแรงอะไรเลยถ้าเทียบกับพวกก็อดซิลล่าหรือ Mothra อะไรพวกนั้นนะครับหรือว่าคิงคองเนี่ยที่แบบตีแรงกว่าเยอะหลายเท่าเลยเออแล้วมันก็ไม่มี skill ระยะไกลด้วยนะเนี่ยก็อดซิลล่ายิงทีนี่เลือดหายประมาณหนึ่งส่วนสิบได้ไอ้สองเท่าไหร่แล้วนะแต่ก็หนึ่งส่วนสิบอะมากกว่าอ้าวเอ้ยมันจะแทงกู เอ้ยกรรมการอย่าแทงดีเนี่ย damage มันไม่ค่อยมีนะนะเอาจริง damage มันก็มีแหละแต่ว่า damage มันค่อนข้างจะช้าถ้าเทียบกับอ้าวอ้าวก็อดซิลล่าไป ไอ้ห่าก็อดซิลล่าชั่วมากเลยดูดูดูเนี่ยมันจะตายแล้วแป๊บเดียวว้าวเออโอ้ฆ่ากูเฉยอะไรวะจัดการมันลูกพ่อนั่นแหละเราจะบอกว้า แย่แย่มันต้องมันร้องอย่างงี้แย่อ่าเดี๋ยวผมพร้อมไว้ก่อนนะดูดูโอ้ดูสิอ่ากูไม่อยากโดนฉีกปากแล้วพ่นขี้ปากใส่ปากอ่ะ เรียบร้อยแล้วมึงก็ตายแบบอนาถไปแล้วกันนะเออกลายเป็นจระเข้ เอาเลยนะครับตัวต่อมาคือมูโตตัวผู้นั่นเองนะซึ่งมันมีระเบิดล้อมรอบเลยกูก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรเลือดมันก็อยู่ที่เออสี่แสนแปดหมื่นเลยนะครับก็คือก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะถ้าเทียบกับไอตัวเมียโอเคครับเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะครับตัวนี้แต่ที่รู้ๆก็คือมันไม่มีไข่แล้วก็ tentacle น้อยกว่าไอตัวเมียนิดหน่อยนะครับเออแล้วมันก็มีปีกเอาไว้บินได้ด้วยซึ่งปีกอันนี้เป็นปีกติดเชื้อนะโอเคแล้วมันก็อ้าวหัวกลายเป็นจระเข้นะครับทำไมเดี๋ยวนี้กูชอบร้องเสียงผู้หญิงว่าไม่รู้เป็นอะไร ก็คนสร้างคนเดียวกันมันก็จะเป็นหัวจระเข้อันเดียวกันนะครับโอเคแล้วอ้าวหายอีกแล้วเป็นอะไรวะโอเคเรามาดูกันก่อนว่ามันจะทำอะไรได้ลุยจังวันนี้ครับตูมระเบิดใส่ตัวเองไอ้ควายเอ้ยกูโดนแค่สะเก็ดระเบิดไม่ได้โดนระเบิดจังๆนะครับเออเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ผมต้องเอาตัวผมให้มันอยู่ใกล้กว่านี้ดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้โดนระเบิดจังๆเว้ยปีกมันโดนระเบิดเองอะไม่ก็โดนพื้นอะคือถ้าระเบิดมันโดนอะไรสักอย่างอะที่ไม่ใช่ที่ที่ไม่ใช่อากาศอะเออมันจะระเบิดเลย โอเคบอกตัวผมไม่เรียกใกล้ชิดระเบิดเออเออระเบิดเลยมาดูว่าเลือดผมจะลดไปเท่าไหร่นะครับเฟิบโอ้ลดไปนิดเดียวเองนะครับสำหรับเลือดสามแสนสามเอ้ยสามหมื่นดีกว่าเออไม่ไม่ก็ประมาณเอ่อแค่ไม่กี่พันเองนะครับไม่งั้นมันคงระเบิดจากตัวเองตายไปนานแล้วมันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับระเบิดเอาไว้เปิดตัวเฉยๆไม่ก็เอาไว้ให้ตัว unit ตัวเล็กกระเด็นนะครับเออแต่ว่าโจมตีระยะใกล้มันก็แรงอยู่นะมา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 ไม่แรงเลยไม่ไม่แรงอะไรเลยโอ้ยมึงตีโคตรเบาเลยบักห่านี่แม่ ลองให้มันเจอกับเมียตัวเองมาดูก็จะเป็นไงตูมเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มามาเอ้ยเมียจ๋าก็เป็นอะไรจะตกปัดนะจะตกปัดจะตะฆ่าแกอ้าวไม่ละเออไม่แกรู้จักตั๊กแตนตำข้าวหรือเปล่าเพลงมันทีแหละเวลาตัวเมียมันเออไปสมพันธุ์กับตัวผู้เสร็จอะตัวเมียมันจะเด็กตัวผู้เพื่อไปเอาสารอาหารให้ลูกๆเออเอาไปเป็นตั๊กแตนกันนะเฮ้ยแต่เราไม่ใช่ตั๊กแตนแล้วเราคือกูสล็อกไก่พันธุ์อ๋อไม่สนนะกูจะแดกมึงแต่กูหิวโอเคครับจังหวะนี้คือมูโตตัวผู้กำลังโดนแดดเพราะมูโตตัวเมียตกมันนะเฮ้ยไอ้ตรงหลังมันก็ทิ่มได้ด้วยมันเป็นหนามนะครับเออก็สุดยอดอยู่โอเคเราไปตัดกันตอนจบเลยดีกว่าว่าท่าจะนานนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับนะได้เห็นว่ามูโตตัวเมียนะมีเลือดที่เยอะกว่าก็เลยชนะไปนะครับเออ ชนแม่งเลยหมันไส้ <laughs> เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวสามสองหนึ่งฟัสโรดับ <laughs> ไปแล้วมูโตตัวเมียกูไม่อยากกับแมงมุมเลยอ่า เออ ต่อมาคือมอทราหรือผีเสื้อยักษ์ซึ่งไอ้คอยมันก็เล่นไปแล้วแต่บูว่ายังมาเล่นซ้ำนะว่าอยากเล่นนั่นเองนะ เออซึ่งมันโคตรสวยเลยผีเสื้อยักษ์ดูสิโอ้โหแม่งปีกเป็นขนนกชักงั้นนะครับเออแต่มึงจะเป็นปีกผีเสื้อแต่มันไม่มีไงโอ้แล้วพอไม่มีปีกนี่มันโคตรน่าเกลียดเลยเอาใหม่มามันใช้ฐานเป็นของพาราซอลนะทีมพาราซอลซึ่งกูยังไม่ได้รีวิวเลยอะไรวะ เดี๋ยวผมจะโล่ตามันทิ้งนะมาดูว่าภายในของมันทำมันด้วยอะไรนะครับเออว่าทำไมมันน่าเกลียดจังว่าภายในเหมือนอะไรทุกอย่างอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันหูคนไม่ใช่เหรอเดี๋ยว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 บอกว่าหัวคนไหนไหนหน้าเอ้าอันนี้ไม่ใช่หน้าเอ้าอันนี้ด้านหลังด้านหลังคนเหรอเฮ้ยแสดงว่าหน้าอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ภายใต้ความสวยงามของมดค่ามันคือโอ้ โศกนาฏกรรมโอ้ย โอ้มันคือคนโอ้โคตรน่าเกลียดเลย ทำได้ไงวะเนี่ยคนสร้างมึงใจร้ายเกินไปแล้วไอ้ผีเสื้อสุดน่ารักแม่งกลายเป็นสัตว์ประหลาดอัปมงคลได้ยังไงวะเนี่ยส่วนที่หางมันเอาลำตัวของอัลโลซอรัสมาแล้วซึ่งผมไม่ได้รีวิวเลยซึ่งมันก็มีหนามตรงนี้ด้วยเออแต่มันไม่มีเข็มพิษวะแย่ว่ะแล้วมันก็มีลำแสงพลาสมาแคนนอนที่ไม่มีในหนังด้วยนะครับเออบอกเลยว่าโคตรจะแปลกประหลาดเลยโอเคแบบนี้เลยนะครับพลาสมาแคนนอนมาดูกันว่าเลือดสามหมื่นจะหายไปในกี่วินาทีนะอู้อุ้ยชุดละหมื่นว่ะโอ้ ก็คือพ่นมาทีก็คือหายไปเลยหนึ่งหมื่นนะประมาณหนึ่งหมื่นนะเออถ้าโดนจังๆนะอันนี้คือผมตัวเล็กด้วยไงมันก็จะโดนยากหน่อยนะครับเรียบร้อยแต่อันนึงมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับนะฟูเนี่ยตายเลยนะครับกอริลลาอันนี้มีแค่สามอันนะครับกอริลลายักษ์มันต้องใช้ตั้งสุดสุดแบบอะก็คืออันละประมาณโดนทีประมาณทั้งชุดเลยนะประมาณ หนึ่งพันเว้ยเออประมาณนั้นเลยแต่ถ้ามันลองไม่มีปีกดูล่ะมาดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับเรียบร้อยกอริลลาว่าเฮ้ยมาดิพุ่งมาแล้วโอ้โหโอ้โหยิงเนี่ยอุ้ยมันต่อยทีเดียวตายเลยมันแบบมากอันนี้มันคือหมัดคนนะแล้วก็เอาโอ้ ทำไมมันต้องเอาคนดำด้วยวะเนี่ยเป็นไรวะเป็นไรกับคนผิวสีมากวะ ตอนนี้ผมเลือดสามแสนนะก็คือประมาณโอ้มันกัดกูอุ้ยอุ้ยโคตรแรงนะครับนะเออมันแรงกว่าเลเซอร์อีกนะครับไอไอแขนขามันเนี่ยโอ้ โอ้โคตรน่ากลัวเลยแป๊บเดียวเลือดสามแสนตายเลยนะโอ้สุดจริง ผมอยากรู้นะครับว่าหนามมันแรงเท่าไหร่ก็มาดูกันนะครับตอนแรกก่อนหน้านี้ผมใช้วิธีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเอาไอ้พวกตัวล่อไปนะแต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีโอเคยิงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่แรงเท่าไหร่นะครับนะเออแค่หลักร้อยเองอะอะไรอะแค่หลักร้อยเองอะมันควรจะแรงไม่ใช่หรอกูเห็นในหนังแม่งแทงรันดอนทีเดียวตายเลยบักห่านี่แม่โอ้มึงหลอกดาวไปเนี่ยเอ้ยกระจอกมึงฆ่ากูไม่ได้เฮ้ย เจ้าได้เจ้าได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอพี่ชายพี่ชายใจเย็นนะไม่ไม่ไอโรคจิตโอ้มันเป็นพาราซอมันวิ่งเร็วกว่าคนช่วยด้วยไม่ไม่กูจุกเก่งเว้ยถึงมึงจะตัวใหญ่แต่กูตัว ลองให้มันเจอกับมูโตสองตัวแล้วตูมระเบิดแล้วครับบอกเลยว่ามูโตตะกี้แม่งยังแพ้เลยนะมากับตัวเมียตอนนี้มูโตสองตัวแต่รู้สึกว่าแรงระเบิดมันจะแรงเกินไปทำให้มูโตตัวหนึ่งกระเด็นนะครับนะเออซึ่งตอนนี้จังหวะนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามอทท่านั้นจะโคตรเก่งเลยว่ามัน damage แรงนะครับแต่ว่ามูโตนี่ก็ใช้ย่อยเหมือนกันถ้ามีสองตัวเออซึ่งผมรู้สึกว่ามูโตนั่นเป็นตัวละครที่โคตรกากถ้าเทียบกับมอทท่ามอทท่ามันควรจะกากกว่ามูโตไม่ใช่เหรอเพราะว่ามอทท่ามันเป็นแค่ผีเสื้อโง่ๆแล้วมันก็ไม่มีแสงด้วยนะโอ้ยแหลกกิ๊บเป่งเลยโอเคจังหวะนี้นะครับเหลือมูโตตัวเดียวแต่ผมว่านะใครจะชนะให้ให้ทายคอมเมนต์เลยถ้าใครจะชนะโอเคแล้วจังหวะนี้นะมูโตก็ตูมเรียบร้อยนะครับนะแพ้มอท่านะโอ้โหแสดงว่า teamfight ก็มีผลสำคัญกันนะเนี่ยเออสุดยอดไปเลยมอท่าแกนเจ๋งจริงซึ่งเริ่มมอท่าอยู่ที่เจ็ดแสนนะครับนะ
เจ็ดแสนห้า
เอ่อสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันเออส่วนมูโตเนี่ยเยอะกว่านิดหน่อยนะแต่มอท่านั้นถึงจะบางที่สุดนะครับแต่ว่า
มึงเล่นมีความคิดได้โคตรช้าเลยเอส
damage นั้นแรงใช้ได้เลย ลองให้มันเจอกับมูโตตัวเมียสองตัวนะแต่ผมว่าน่าจะยาวนานเลยมอท่าไม่ได้ตีอะไรแรงมากนะครับเออแต่ผมว่านะจากที่เห็นแล้วมอท่าน่าจะแพ้นะเพราะมันบางเกินไปแล้วมูโตตัวเมียก็อ้าวว้าวอะไรกูไม่ และนี่ก็คือศึกที่ทุกคนรอคอยมานานนั่นคือสามตัวนี้ปะทะกับก็อดซิลล่าตัวเดียวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างเออก็อดซิลล่ากับไอ้พวกตัวกระจอกสามตัวนะมาดูกันว่าเออมันจะเป็นยังไงเลยโต้มเลยระเบิดก่อนเลยก็อดซิลล่าบอกอะไรโอ้ไม่นะเออก็อดซิลล่าตอนนี้นะก็อดซิลล่าไม่หมูแล้วนะครับเพราะว่ามันมีมอท่ามาด้วยโอ้ผมดูเหมือนว่าเออมูโตตัวผู้แล้วมันจะโคตรกวนส้นตีนก็อดซิลล่าบอกเฮ้ยมึงทำให้กูแพ้มูโตตัวเมียกูไม่ชอบหน้ามึงว่ะแดกมึงคนแรกเลยโอ้น่าเกลียดดีว่ะเออมึงรู้หรือเปล่าเออเรียบร้อยนะครับรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มันตอนสว่างตัวมึงต้องอยู่ในตอนมืดนู่นถึงจะเนียนเออใครก็จะมองเห็นมึงกันหมดแหละเออโดยเฉพาะตามึงแม่งสีโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยจังหวะนี้นะครับนะเออเออคือถ้าก็อดซิลล่ามันต้องชนะนะคือมันต้องโจมตีมอทท่าไว้มูเพราะว่ามอทท่ามัน damage เยอะกว่ามูโตโตเมียแต่ตอนนี้มูโตโตเมียเขาแทงให้นะเออถือว่าไอ้พวกนี้มันก็ฉลาดใช่ย่อยนะครับนะเออให้ก็อดซิลล่าเนี่ยไปโจมตีตัวที่เลือดเยอะกว่าเพื่อให้ตัวที่ damage เยอะกว่านะครับนะเพื่อให้โจมตีก็อดซิลล่าเออมันก็จะได้ดีเลยเหมือน tank กับ carry ในเกม อาร์ วี อะไรถ้าใครเคยเล่นนะนะเออก็ให้ tank ไป tank ส่วน carry กันเลยยิงอยู่ข้างหลังนะครับประมาณนี้เพราะถ้าไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดนะเออเป็นไงล่ะเออสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกมาได้นะ ก็ซิลล่าทุกคนมันจะเป็นตัวละครเวิร์กช็อปหรือว่าตัวละครธรรมดาก็บอกมาได้เลยส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นไปรอดูกันได้เลยครับแต่ถ้ามีคนขออะไรมาผมก็จะทำให้นะเออมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงส่วนมูโตเนี่ยผมอยากเล่นมาอีกว่ะเวลา คือเวลามันชนแล้วมันตัวเบาไงอยากเล่นอ่ะเออดูดิอ่า มันเหมือนแบ็คบูมอ่ะ ไม่โคตรหาเลยอ้าเออกูตกแบบตาย เออจังหวะนี้มันเหมือนว่าถ้าจะเจอศึกหนักก็คือนกไฟราดอนนั่นเองนะครับจังหวะนี้จะว่ายังไงอ่ะเออคู่นี้บอกเลยว่าสูสีปูปีและดูก็ดีมากเลยนะครับเออสายบินทั้งคู่นะเออแล้วไม่ได้มีแค่มาราดอนยังมีทั้งบีฮิมอสหรือว่าตัวอะไรอีกมากมายที่คนอยาก
อยากให้ผมเล่นให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่ไอ้ขอยมันเล่นมาแล้วหรือยังไม่ได้เล่นนะครับก็บอกมาได้เลยเออสำหรับคลิปนี้ขอจบไปนี้นะครับบ๊ายบาย